วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวก็กับมิกะเนาะกำลังไปเที่ยวเอสโตเนียนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าออกจากบ้านหกโมงนะคะ <laughs> หกโมงหกโมงเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเฮลซิงกินะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือนะคะ ที่นู่นเนาะ ก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะถึงนะคะ ถึงที่นู่นแล้วก็ขับต่อไป ป่าอะไรนะปารนุ ขับรถไปอีกประมาณตุนติ ตุนติไม่ในปารนุ
Yhdeksän puoli.
ขับรถไปอีกไอ้ที่ที่พวกเราอะชอบไปพักก็คือปารนูเนาะแล้วก็ ประมาณขับไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวยังไงถึงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เช็คอินเสร็จแล้วขับแบบ speed มากๆเลยนะ เพราะว่า <laughs> มาสายรถติดมากรถติดนะคะ ในตัวเมืองเนาะ ก็กำลังจะเอารถเข้าไปในเรือแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หมดที่เราจ่ายค่าโรงแรมนอนสองคืนนะคะ แล้วก็ทั้งค่าเรือค่าอาหารเช้าเนี่ย ประมาณสามร้อยยี่สิบยูโรนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ที่เราไปเที่ยวสองสองคืนสามวันนะ นี่เลยจ้ะกำลังจะไปแล้วนะจ๊ะ นึกว่าจะมาไม่ทันแล้ว <laughs> รถเยอะมากแบบรอเข้าไปด้านใน เรามาทางพิเศษนะคะมิกะ หนาวไหม หิวไหม
หิว
<laughs> หิว จะไปกินอาหารเช้า นี่จ้า รอนะคะ
Mitä se oikein tarkoittaa?
Hän sanoi odottaa. Noin. Riittää. Sitten sinä seuraava.
Aa.
ตอนนี้นะคะก็เอารถเข้ามาในเรือแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจ้ากำลังรอนะคะ นี่ ร้านอาหารเปิดสิบโมงเช้านะคะ ที่จะไปกินอาหารเช้าเนาะแล้วก็จะไปเดินดูของช้อปปงช้อปปิ้งด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังจะไป ห้างนะคะ เอ้ยเดินดูของขายเนาะ ดูว่ามีอะไรขายบ้าง ตอนนี้นะคะอยู่หน้า ช็อปนะคะ เขาเปิดเก้าโมงสิบห้าเนาะ <laughs> ยืนอยู่นะคะ
ตอนนี้นะคะ ร้านค้าก็ได้เปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไปเดินดูเดินดูได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าเรือโยกนะคะ เพราะว่าลมแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ คุณตาคุณยายนะ เดินดูในในในร้านค้า
อันนี้กินกาแฟ
เดินจับ หมิวก็เดินจับเหมือนกันเพราะมันโยกแรงมากแบบ ไม่สามารถทรงตัวได้นะคะ ลมแรงมากเลยเนาะนี่เลยดีนะ ดีนะตอนที่เดินอะไม่อ้วก พอหลังจากที่เดินเสร็จแล้ว
โหใหญ่มาก
วิ่งไปเข้าห้องน้ำเลยนะ <laughs> วิ่งไปเข้าห้องน้ำ อันนี้ระหว่างที่เดินดูไปนะคะ เรือโยกมากๆเลยนะคะ
โฟโอ
พอเดินดูเสร็จแล้วหมิวก็ไปกินอาหารเช้าอีก ปรากฏว่าก็กินไม่ได้นะคะ กลัวอ้วกนะคะ กินไปแค่นิดเดียวเองนะคะ
ฟินแลนเดีย
พรุ่งนี้นะคะหวยออกนะจ๊ะหมิวก็ซื้อเจ็ดสองศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ ก็ซื้อหลายตัวอยู่นะคะ
อันนี้ไปกินนมไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไอ้ที่เน้นๆนะคะก็มีหนึ่งศูนย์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 
ไม่ตัว
เจ็ดสองศูนย์อะไรเงี้ยนะคะ ที่เน้นๆนะคะ ก็มาบอกหวยเนาะ
หัวนอน
Paha voi, niillä on muuten vähän huonompaa
อืม Ei pysty liik- liikkuu. Vini. Juo tänään mikä.
Mm.
พากันเดินจับ Nämä iso. เฮลูคนเยอะมากมิกะกินอะไร ตอนนี้นะคะลงมา เอ้ยลงมาอยู่ในรถแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนนมิกะก็ไปหาคุย survey คุยกับเขานะคะ จะบอกว่าลมแรงมากแบบโอ้โหมิววิ่งไปอ้วกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆอ้วกแตก
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know.
ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ของเต็มเลย <laughs> ดูแบตก็จะหมด สี่โมงครึ่งนะคะ นี่เลยจ้า มาพักที่ Water Park นะคะ อืมเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินก่อน แบตก็จะหมดแล้ว หนาวมาก นี่เลยค่ะ หน้าร้อนเขามีเล่นน้ำด้วยนะ อืม
Ei, toinen suunta.
นี่
Toinen suunta. Seitsemän kaksi nolla.
เอา <laughs> ไม่ว่าคิดว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง <laughs> พามิกะพามิกะมาเปิดเจ็ดศูนย์สองแต่ห้องเป็นเจ็ดสองศูนย์นะคะ เออ อยู่ชั้นเจ็ดนะคะ หวยนะหวยหวยเจ็ดเจ็ดสองศูนย์นะคะเพื่อนๆ บอกหวย แล้วก็หนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
Vielä parempi parkkipaikka. Mm.
นี่ บอกหวย <laughs> ตอนนี้ถึงห้องแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็นี่เลยห้องอยู่ติด ติดอะไรนะ ติดแม่น้ำฝั่งโน้น มิกะไปห้องน้ำก่อนไป ปวดฉี่ไหนแม่น้ำ
Siinä on meri. Tuonne beach on tuossa.
อ๋อ ข้างนอก ข้างนอกเป็นเป็นหิมะ <laughs> หนาว นู่นติดแม่น้ำฝั่งนู้นนะคะ นี่สวยมากฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ต่างๆเนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำ อุ้ย นี่เอา เปิดมาฝั่งนี้ นี่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สีขาว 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 นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกอ่างล้างหน้าชักโครกประมาณนี้จ้า มิวห่อข้าวมากินด้วยนะคะ ไข่สองฟองเนาะ แล้วก็มีหมูนะคะ กินรองท้อง มิกะก็กินแฮม อืม ตอนนี้นะคะ มิวก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ คือห่อมาจากบ้านเนาะ ตอนนี้ก็นั่งดื่มไวน์นะคะ ชิลๆนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวก็จะนั่งดื่มสักพัก เดี๋ยวเราก็จะไปหา อ่า ไป ไปเล่นน้ำ ไปซาวน่า ไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ดึกๆหน่อย ก็จะไปกินข้าว แต่ร้านอาหารที่นี่ปิดเร็วมากเลยนะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งก็คือเขาจะมีบุฟเฟ่ต์อ่าดินเนอร์นะคะ แต่ตอนนี้ใกล้ปิดแล้วตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็รอดูนะคะ ตอนนี้ก็ยังอิ่มอยู่นะจ๊ะ ขอนอนพักผ่อนนิดนึงก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะ เพื่อนๆมิวก็ซื้อเจ็ดสองศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ <laughs> ซื้อใส่ไป ที่จริงซื้อหลายตัวอยู่นะคะ มัน <laughs> ใส่หลายตัวอยู่นะคะ ถูกใจนะคะ ไปแล้วจ้า นะคะ แล้วก็กำลังจะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆจ้า เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
พูดไปพูดมาเสียงหายนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ
Ja seitsemän asti vaan.
พวกเราพวกเราจะไปซาวน่านะคะ ลงมาผิดมาผิดจ้ามาร้านอาหาร <laughs> ใส่ชุดคลุม ใส่ชุดคลุมไปเข้า ร้านอาหารนะเขาบอกว่านี่เป็นร้านอาหารไม่ใช่ไม่ใช่ซาวน่า เอาเดินไป เย็นไหม
On kylmä.
เออเอ็นเมเนเอ็นเมเน น้ำเย็น
Tulee ihan tulee kylmää ilmaa sitten.
ตมาซาเมเนอุโลส อ่า อันนี้นะคะ สามารถไปด้านนอกได้ด้วย เอาไป ฮะ เมเน ร้อนไหม หนาว ฮะ สี่สิบเอ็ดดีกรี
No on se aika, aika kyllä kylmää kyllä. Uhuh.
น้ำเย็น น้ำเย็น สิบสอง องศา ดีไหม
No, kyllä siinä jalka osuu. Pohjalle. เย็นไหม
เย็นมาก แต่ก็สนุกดีนะ น้ำเย็น ฮะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง
Tämä on yhtä paha kyllä. น้ำแข็ง Huhhuh. Ei täällä sauna ollut.
<laughs> มีกะไปสไลด์อีกแล้วนะคะ